อันนี้ก็เป็นผลเทสจอ BenQ 22 นิ้วนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรามา test dot test อะไรก่อนนะคะ นี่ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ไม่แตกมุมนะคะ ไม่ร้าว ไม่บิ่นนะคะ แล้วก็จอไม่มี dot เลยนะคะ ไม่มีเส้นด้วย นี่นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้คือแสงเงานะคะ นี่เงานะ นี่นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ มา เดี๋ยวลองไปดูไปในนี่บ้าง นี่ นี่นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ